ตอนนี้ทางห้องของที่เกิดเหตุเนี่ย
อ่ะ
ผู้เช่าที่เขาได้ติดต่อมาบ้างหรือยัง
อ๋อคุยกันแล้วค่ะติดต่อมาแล้ว
เขาว่าไงบ้างคะ
อ๋อเขาก็รับผิดชอบให้อะค่ะ แต่ตอนนี้เราช่างประเมินอยู่ ก็ยังไม่รู้ว่าราคาประเมินเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ก็รอช่างมาประเมิน
คาดการณ์ว่าน่าจะประมาณสักเท่าไหร่ทั้งหมดอะ
อืมไม่รู้เลยค่ะอันนี้ต้องรอช่างอย่างเดียว
แล้วทางผู้บาดเจ็บเองเขาเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อตอนนี้เขาก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะแต่ไม่รู้อาการเป็นยังไงมั่งเพราะว่าเรายังไม่เห็นเรายังไม่ได้ไป
แล้วตอนนี้ทางหอเราจะดำเนินการยังไงอะคะ
อืม ก็ไม่นะเพราะว่าจะก็แล้วแต่เจ้าหน้าที่เลยเขาเพราะว่าทางเราก็คือเราก็จัดการเรื่องนี้แต่ทางคดีอะไรของเขาก็ให้เขาจัดการกันเอง
คือเราก็เก็บ
เราก็เก็บฝาดตรงนี้ให้ลูกห้องเราได้อยู่เร็วที่สุดเออ
แล้วในฐานะผู้ที่เป็นเจ้าของห้องต่อไปนี้จะมีการสกรีนคนเข้ามาอย่าง
ก็แค่ อ๋อก็ต้องสกรีนอ่ะเพราะว่ามี นี่ก็คิดว่าสกรีนแล้วนะเพราะว่าอยู่มาไม่มีอะไรอ่ะนี่จะ30 ปีแล้วว่าพี่ไม่มีอะไรเลยก็ไม่รู้ว่าเขาทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ตกใจไหมกับเหตุการณ์
อืม โอ้โหตกใจมาก ทำอะไรไม่ถูกเลย
ยิ่งเชียร์มากยิ่งมีสิทธิ์มากมติชน Khaosod ชวนแฟนกีฬาไทย enjoy ไปกับมหกรรมการแข่งขันกีฬาระหว่างกลุ่มประเทศ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครั้งที่ 33 กับแคมเปญมติชน Khaosod เชียร์ทัพนักกีฬาไทย 2025 ค่ะ ร่วมสนุกง่ายๆเพียง 3 ขั้นตอน ตัดตอบส่งคูปองจากหนังสือพิมพ์ในเครือมติชน ไม่รับคูปองที่ถ่ายสำเนานะคะ เขียนชื่อนามสกุลที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ ส่งตรงมาที่บริษัทข่าวสดจำกัด วงเล็บมุมซองด้วยว่าเชียร์ทัพนักกีฬาไทย 2025 ค่ะ แค่นี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลใหญ่เพียบค่ะ เริ่มสนุกได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง 18 ธันวาคม ปี 2568 นะคะ ถือวันประทับตาไปรษณีย์สิ้นสุดภายในวันที่ 18 ธันวาคม 2568 เป็นสำคัญค่ะ เชียร์ไทยให้สุดเสียงจับโมเมนต์ให้ทัน แล้วมาลุ้นรับรางวัลใหญ่ไปด้วยกันค่ะ